ริวใช้ NT Value Max Fiber ให้ริวเรียนรู้ ให้ริวสนุก 600/600 490 บาท คุ้มครบ สมัครเลย วันนี้ถึง 30 เมษายน 2565 โทร 1888 NT โทรคมนาคมแห่งชาติ
NT ให้คุณจ่ายบิลได้ง่ายๆ ผ่าน digital payment จ่ายด่วนผ่าน Quick Pay จ่ายง่ายผ่านแอปธนาคาร จ่ายสะดวกผ่าน NTE Service หรือสแกนจ่าย จ่ายบิล NT สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยทุกช่องทาง NT โทรคมนาคมแห่งชาติ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานให้ถวายภัตตาหารเพลและสิ่งของพระราชทานแด่พระภิกษุสามเณรในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 1 ครั้งหลังประจำปี 2565 เป็นวันที่ 3 ณ วัดชัยชุมพลชนะสงครามจังหวัดกาญจนบุรี เมื่อเวลา 10 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานให้ถวายภัตตาหารเพลและสิ่งของพระราชทานแด่พระภิกษุสามเณรในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 1 ครั้งหลังประจำปี 2565 ณ จังหวัดกาญจนบุรีเป็นวันที่ 3 โดยมีนายชำนาญชื่นตารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในพิธีถวายภัตตาหารเพลและสิ่งของพระราชทานแด่พระภิกษุสามเณรในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 1 ครั้งหลังประจำปี 2565 เป็นวันที่ 3 และพระเทพปริยัติโสพลเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีและเจ้าอาวาสวัดชัยชุมพลชนะสงครามพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธีนายชำนาญชื่นตารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรับศีลต่อจากนั้นประธานในพิธีถวายภัตตาหารและสิ่งของพระราชทานแด่ประธานสงฆ์กรวดน้ำประสงค์อนุโมทนาถวายดิเรกประธานในพิธีถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสนี้ได้ตั้งครัวพระราชทานณบริเวณภายในวัดที่เป็นสนามสอบโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยข้าราชการประชาชนร่วมถวายภัตตาหารและสิ่งของพระราชทานแด่พระภิกษุและสามเณรที่เหลือจนครบเป็นอันเสร็จพิธีทั้งนี้สำนักงานแม่กองบาลีสนามหลวงได้ออกประกาศสนามหลวงแผนกบาลีเรื่องในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 1 ครั้งหลังประจำปี 2565 สำหรับจังหวัดกาญจนบุรีอยู่ในส่วนภูมิภาคเปิดสอบระหว่างวันที่ 26-28 กุมภาพันธ์ 2565 ณ วัดชัยชุมพลชนะสงครามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
สาธุครับกล้องอยู่ไหนเนี่ย วันนี้เยอะนะ โอ้วางตามวงให้เรียบร้อยวงละสี่สี่
ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีติดตามการดำเนินงานของส่วนราชการพร้อมมอบรางวัลจากการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆในการประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 เมื่อเวลา 10 นาฬิกาที่ห้องประชุมควายใหญ่ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการและนายอำเภอประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ครั้งที่ 2 ประจำปี 2565พร้อมด้วยนายรณภพเวียงสิมมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นางรัชยาภูมิสวัสดิ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการในอำเภอและภาคเอกชนในจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมประชุมเพื่อสรุปผลการดำเนินงานโครงการต่างๆในการดำเนินงานที่ผ่านมาดังนี้พิธีมอบโล่รางวัลประกาศเกียรติคุณโครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองหมู่บ้านอยู่เย็นประจำปี 2564 จำนวน 5 รายโดยที่ทำการปกครองจังหวัดกาญจนบุรีพิธีมอบหนังสืออนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทย GI ให้กับผู้ผลิตและผู้ประกอบการในจังหวัดกาญจนบุรีที่ผ่านการพิจารณาอนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์ GI จำนวน 17 รายโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรีพิธีมอบเกียรติบัตรให้แก่ข้าราชการกรมที่ดินผู้มีคุณธรรมและจริยธรรมดีเด่นประจำปี 2564 จำนวน 1 รายโดยสำนักงานที่ดินจังหวัดกาญจนบุรีนอกจากนี้ยังได้ร่วมกันประกาศเจตนารมณ์การดำเนินงานส่งเสริมคุณธรรมของจังหวัดกาญจนบุรีสู่การเป็นจังหวัดคุณธรรมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 และการประกาศยกย่องให้จังหวัดกาญจนบุรีเป็นจังหวัดคุณธรรมต้นแบบประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรีอีกด้วย จากนั้นชมดีทัศน์สรุปข่าวที่น่าสนใจและสกู๊ปพิเศษในรอบเดือนกุมภาพันธ์ 2565 โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีพร้อมทั้งได้มีการแนะนำหัวหน้าส่วนราชการที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่จำนวน 4 รายได้แก่ 1. นายสมบูรณ์แผนสมบูรณ์นายอำเภอด่านมะขามเตี้ย 2. นายสุทธิพรศิวะเวชพิกุลรักษาการในตำแหน่งนายอำเภอสังขละบุรี 3. นายเนรมิตเหลืองอร่ามฟ้ารักษาการในตำแหน่งนายอำเภอไทรโยค 4. นายธนยศหิรันเนตรรักษาการในตำแหน่งนายอำเภอศรีสวัสดิ์ต่อจากนั้นเป็นการประชุมติดตามการดำเนินงานต่างๆพร้อมทั้งกิจกรรมของส่วนราชการในจังหวัดกาญจนบุรีทั้งในส่วนของรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีหน่วยงานต่างๆและภาคเอกชนโดยมีการนำเสนอแผนการออกหน่วยโครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนในเดือนมีนาคม 2565 การกำหนดจัดงานวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติการดำเนินงานขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดกาญจนบุรีเป็นต้น
บาง
เจอแจกจบนะครับ ให้รักษาตัวที่วัดเป็นหลักนะครับ ครับก็เป็นไปตามนี้นะ
ตอนนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้อง มีภารกิจในการเตรียมร่วมไปแถลงข่าวการจัดกีฬาแห่งชาตินะครับ ซึ่งเรา
ก็จะมี5เกณฑ์นะครับผู้ป่วยที่ส่งต่อครับคือจะไม่ได้รับเป็นผู้ป่วยใน นะครับ ยาตัว
และผู้เข้าร่วมประชุมที่เคารพทุกท่านครับ ด้วยกรมการปกครองกระทรวง
ครับเขียนได้ไหม
ปัญญาได้ขึ้นทะเบียนดินเมืองกาญเป็นสินค้าที่บ่งชี้ทางพิจารณาออกหนังสือ อนุญาตให้ใช้ตรา2564โดยในปี 2564 มีผู้ประกอบการนายวัชราพรสุขโก ตะโกร้านนินนักการแท้ เทพสงวนร้าน เกตมณีจิวเวลรี่ให้เกียรติถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันด้านหน้าเวทีขอบคุณครับ
2564 ในส่วนของจังหวัดกาญจนบุรีกรมที่ดินได้พิจารณาการ ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมอบเกียรติบัตรให้แก่
ร่วมขับเคลื่อนคุณธรรมอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีแนวคิดให้หัวหน้าส่วนราชการ จังหวัดทุกท่าน ตามที่คณะกรรมการเป็นมีจิตสำนึกร่วมกันสร้างสังคมคุณธรรม ที่มีความมั่น
ให้ทุกภาคส่วน ร่วมขับเคลื่อนคุณธรรมอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีแนว
ไว้ก่อนนะคะ ขอเชิญช่างภาพถ่ายภาพ ภาพที่หนึ่งค่ะ ขออนุญาตนำลายมือชื่อของทุกท่านในวันนี้นะคะ ไปสแกนเป็นภาพที่สองค่ะ เป็นของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะขอบพระคุณค่ะ
เป็นจังหวัดคุณธรรมต้นแบบ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
มารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดสำรวจความต้องการเครื่องกันหนาวประจำปี 2564 ของจังหวัดกาญจนบุรีจำนวน 9,899 ชุด แยกเป็นผู้สูงอายุ เด็ก
ส่วนราชการทุกท่านนะครับสำหรับความรักความเมต
นะฮะเดิมเนี่ยตอนนั้นผมอยู่กับท่านรองบวร
บิ๊กป้อมห่วงชาวเมืองกาญจี้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเร่งจัดหาน้ำบาดาลให้กับประชาชนเพื่อทำการเกษตรในฤดูแล้งพร้อมระดมทุกหน่วยงานแก้ไขภัยแล้งซ้ำซากใน5อำเภออีสานของจังหวัดกาญจนบุรีอย่างจริงจังเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนช่วงหน้าแล้งปีนี้ส่วนจุดแรกที่เจาะไปเจอน้ำแร่โซดาเงียบเหงาพบเพียงน้ำที่ยังคงพุ่งอยู่คู่กับป้ายบ่อน้ำแร่โซดาเท่านั้นวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าดร.สมเกียรติประจำวงประธานอนุกรรมการบริหารจัดการน้ำรายภาคในพื้นที่ภาคกลางพร้อมคณะได้เดินทางมาประชุมคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำรายภาคในพื้นที่ภาคกลางครั้งที่ 2/2565 พร้อมลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้างานด้านการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ภาคกลางโครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรด้วยพลังงานแสงอาทิตย์พื้นที่ 500 ไร่ภายใต้งบกลาง 2563 บ้านหนองแกหมู่ที่ 5 ตำบลทุ่งกระบำ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี จากนั้นได้เดินทางต่อไปติดตามความก้าวหน้าโครงการศึกษาสำรวจและรูปแบบการพัฒนาน้ำบาดาลจากแหล่งกักเก็บในหินแข็งระดับลึกในพื้นที่ธรณีวิทยาโครงสร้างซับซ้อนตำบลห้วยกระเจาอำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีดร.สมเกียรติประจำวงประธานอนุกรรมการบริหารจัดการน้ำรายภาคในพื้นที่ภาคกลางกล่าวว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการน้ำแห่งชาติและผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติมีความห่วงใยประชาชนในพื้นที่5อำเภอจังหวัดกาญจนบุรีได้แก่บ่อพลอยห้วยกระเจาเลาขวัญหนองปรือและพนมทวนอย่างมากเนื่องจากเห็นว่าเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสสูงที่จะเกิดฝนแล้งในช่วงฤดูแล้งปี 2564/2565 จึงได้มอบหมายให้ตนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เร่งจัดการประชุมหารือเพื่อให้แนวทางและคำแนะนำแก่หน่วยงานในพื้นที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการนำไปแก้ไขปัญหาอุปสรรคให้หน่วยงานนำไปดำเนินการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำให้มากที่สุดดร.สมเกียรติกล่าวด้วยว่าพลเอกประวิตรยังได้มอบให้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเร่งดำเนินการจัดหาน้ำบาดาลให้กับประชาชนเพื่อทำการเกษตรในฤดูแล้งพร้อมทั้งมอบหมายให้ตนลงพื้นที่เพื่อติดตามความก้าวหน้างานกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรและผลสัมฤทธิ์ของโครงการพื้นที่อำเภอเลาขวัญและห้วยกระเจาได้แก่โครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรด้วยพลังงานแสงอาทิตย์พื้นที่500ไร่งบกลางประจำปีงบประมาณ 2563 บ้านหนองแกหมู่ที่ 5 ตำบลทุ่งกระบ่ำ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี สามารถสูบน้ำบาดาลขึ้นมาได้มากถึง 37 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงได้ปริมาณน้ำกว่า 108,040 ลูกบาศก์เมตรต่อปี ระบบกระจายน้ำ 3 กิโลเมตร พื้นที่การเกษตร 576 ไร่ เกษตรกรเข้าร่วมโครงการ 30 ราย ส่วนใหญ่การเพาะปลูกพืชตามความเหมาะสมของพื้นที่เช่นมันสำปะหลังอ้อย ผักชีหม่อน พริก และหญ้าเนเปีย เป็นต้น สร้างรายได้กว่า 5,496,000 บาทต่อปี และโครงการศึกษาสำรวจและรูปแบบการพัฒนาน้ำบาดาลจากแหล่งกักเก็บในหินแข็งระดับลึกในพื้นที่ธรณีวิทยาโครงสร้างซับซ้อนตำบลห้วยกระเจาอำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีโดยโครงการดังกล่าวเป็นหนึ่งใน 15 โครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับไว้เป็นโครงการพระราชดำริปัจจุบันดำเนินการแล้วเสร็จสามารถผลิตน้ำต้นทุนได้ปริมาณกว่า 1,051,200 ลูกบาศก์เมตรต่อปี ประชาชนได้รับประโยชน์ 9 หมู่บ้านจำนวน 4,989 คนหรือ 2,015 ครัวเรือนและมีเกษตรกรได้รับประโยชน์ 75 ราย พื้นที่การเกษตรรวม 880 ไร่ และยังขยายผลโครงการโดยการขยายแนวท่อส่งน้ำโดยเทศบาลตำบลห้วยกระเจาระยะทางรวม 5.2 กิโลเมตรจะทำแผนการขยายแนวท่อกระจายน้ำเชื่อมต่อไปยังตำบลวังไผ่โดยโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดกาญจนบุรีและจะทำแผนขับเคลื่อนโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรีและสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดกาญจนบุรีโดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตเพิ่มมูลค่าสินค้า เพิ่มช่องทางการผลิตบริหารจัดการและเสริมสร้างความเข้มแข็งเกษตรกรในส่วนการแก้ไขปัญหาพื้นที่5อำเภอแห้งแล้งประกอบด้วยโครงการผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งจังหวัดกาญจนบุรีปริมาณน้ำที่ผันทั้งหมด 256.5 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีผันและส่งน้ำด้วยแรงโน้มถ่วงทั้งหมดแบ่งเป็นน้ำเพื่ออุปโภคบริโภครวม 2.0 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีและปริมาณน้ำเพื่อการเกษตรรวม 254.5 ล้านลูกบาศก์เมตรพื้นที่รับประโยชน์ 486,098 ไร่ครัวเรือนที่ได้รับผลประโยชน์ 53,810 ครัวเรือนรายได้ต่อครัวเรือนที่เพิ่มขึ้น 90,449 บาทต่อปีความก้าวหน้าของโครงการขณะอยู่ระหว่างการจัดทำคำชี้แจงคณะกรรมการผู้ชำนาญการพิจารณารายงานการประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้านพัฒนาแหล่งน้ำและโครงการสถานีสูบน้ำจากแม่น้ำควายใหญ่พื้นที่รับประโยชน์ในเขตอำเภอบ่อพลอยและตำบลวังด้งอำเภอเมืองกาญจนบุรีปริมาณน้ำที่ผ่านทั้งหมด 27.3 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีผลประโยชน์ปริมาณน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค 0.63 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีและบรรเทาความขาดแคลนน้ำสำหรับทำการเกษตรในพื้นที่ 78,508 ไร่มีครัวเรือนที่ได้รับประโยชน์ 21,659 ครัวเรือนรายได้ต่อครัวเรือนที่เพิ่มขึ้น 19,001.12 บาทต่อปีความก้าวหน้าอยู่ระหว่างการสำรวจและออกแบบรายละเอียดโดยกรมชลประทานนอกจากนี้ในพื้นที่5อำเภอดังกล่าวยังมีแผนงานสำคัญเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ได้แก่โครงการอ่างเก็บน้ำลำตะเพินพร้อมระบบผันน้ำพื้นที่รับประโยชน์รวม 42,000 ไร่อำเภอหนองปลืออำเภอเลาขวัญและอำเภอห้วยกระเจาโครงการขยายความจุอ่างเก็บน้ำลำอีซูพื้นที่รับประโยชน์ 5,000 ไร่อำเภอบ่อพลอยโครงการก่อสร้างระบบส่งน้ำอาคารประกอบคลองท่าล้ออู่ทองพื้นที่รับประโยชน์รวม 149,500 ไร่ซึ่งดำเนินการพัฒนาโครงการมาอย่างต่อเนื่องปัจจุบันสามารถพัฒนาพื้นที่ไปแล้ว 35,000 ไร่อำเภอพนมทวนและอำเภอห้วยกระเจารวมทั้งโครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อสนับสนุนแหล่งน้ำผิวดินแต่โครงการเป็นแผนงานที่เหมาะสมต่อสภาพบริบทของพื้นที่หากดำเนินการขับเคลื่อนให้เป็นไปตามแผนงานจะสามารถแก้ปัญหาภัยแล้งในปีนี้ได้อย่างแน่นอนและไม่น่าเชื่อว่าบริเวณบ่อน้ำแร่โซดาเป็นบ่อจุดแรกที่ทางกรมน้ำบาดาลได้ทำการเจาะจนพบน้ำแร่โซดาจนเป็นที่โด่งดังมาก่อนหน้านี้และวันนี้บริเวณบ่อน้ำบาดาลแห่งนี้กลับเงียบเหงาลงไปอย่างไม่น่าเชื่อมีประชาชนไปท่องเที่ยวแทบหาไม่ได้รวมถึงบรรดาร้านค้าที่เคยมีอยู่เต็มพื้นที่ก็หายไปจนหมดสิ้นเช่นกันคาดว่าน่าจะมาจากบริเวณนี้เป็นพื้นที่คาบเกี่ยวระหว่างอำเภอบ่อพลอยกับอำเภอห้วยกระเจาน่าจะยังหาข้อยุติว่าใครจะเป็นผู้ดูแลจึงเป็นพื้นที่ร้างไปอย่างไม่น่าเชื่อต่างกับในช่วงเจาะเจอน้ำใหม่ๆมีนักท่องเที่ยวแน่นทุกวันมีทั้งคนในพื้นที่และจากจังหวัดไกลๆเดินทางไปท่องเที่ยวกันแต่น้ำก็ยังคงพุ่งอยู่คู่กับป้ายบ่อน้ำแร่โซดาเท่านั้น
ริวใช้ NT Value Max Fiber ให้ริวเรียนรู้ ให้ริวสนุก 600ทับ600 490 บาท คุ้มครบ สมัครเลย วันนี้ถึง 30 เมษายน 2565 โทร 1888 NT โทรคมนาคมแห่งชาติ
NT ให้คุณจ่ายบิลได้ง่ายๆ ผ่าน digital payment จ่ายด่วนผ่าน Quick Pay จ่ายง่ายผ่านแอปธนาคาร จ่ายสะดวกผ่าน NTE Service หรือสแกนจ่าย จ่ายบิล NT สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยทุกช่องทาง NT โทรคมนาคมแห่งชาติ
ฟันเป็นล้านสาวใหญ่โชคดีถูกรางวัล 8 ครั้งติดต่อกันเข้าร่วมพิธีจัดสถานที่ตั้งต้นตะเคียนคู่วัดท่าล้อชื่อสุวรรณและชื่อกัลยาคณะกรรมการจัดบวงสรวงองค์เจ้าแม่ตะเคียนทองแม่ลูกอายุเกิน 200 ปีมีประชาชนค่ะบดีผู้นำท้องถิ่นและสมาชิกสภาผู้แทนไปร่วมงานมีผู้ขอเลขเด็ดเจ้าแม่ตะเคียนทองทั้งสองต้นกันคึกคักช่วงกลางคืนมีภาพยนตร์กลางแปลงฉายให้ชมทุกคืนวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ลานหน้าพระอุโบสถวัดบ้านทองท่าล้ออำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีทางคณะกรรมการวัดได้จัดพิธีเคลื่อนต้นตะเคียนทองที่ลอยน้ำไปขึ้นบริเวณหน้าวัดเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมาโดยเช้าวันนี้ทางคณะกรรมการได้นำรถยกขนาดใหญ่มาทำการยกต้นตะเคียนทองทั้งสองต้นขึ้นวางบนแท่นให้ดูสวยงามรวมถึงเพื่อความปลอดภัยแก่ประชาชนที่ไปกราบไหว้ขอเลขเด็ดกับต้นตะเคียนทั้งสองต้นอย่างต่อเนื่องโดยตั้งแต่ทางวัดได้นำต้นตะเคียนทั้งสองต้นขึ้นมาจากแม่น้ำแม่กลองหลังวัดได้มีประชาชนที่ทราบข่าวได้เดินทางไปกราบไหว้ขอพรขอเลขเด็ดกันทุกวันโดยพบว่ามีการเช่ารถตู้จากต่างพื้นที่ไปสักการะกันไม่ขาดสายทางคณะกรรมการเกรงว่าหากปล่อยต้นตะเคียนไว้ในสภาพเดิมเกรงว่าอาจจะเกิดอันตรายได้เนื่องจากยังไม่ได้ตั้งในจุดที่ปลอดภัยวันนี้ได้ฤกษ์ยามงามดีทางคณะกรรมการจึงได้ร่วมกับทางประชาชนจัดพิธีเคลื่อนย้ายจัดตั้งให้ปลอดภัยดูสวยงามรวมถึงได้จัดพิธีบวงสรวงเพื่อเป็นสิริมงคลโดยมีประชาชนเดินทางนำเครื่องบวงสรวงไปร่วมเป็นจำนวนมากและโอกาสนี้ยังพบว่ามีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 2 พร้อมภรรยาเดินทางไปร่วมงานนี้ด้วยนอกจากนี้ยังมีข่าบดีใหญ่ในจังหวัดก็ได้ร่วมในพิธีครั้งนี้ด้วยเช่นกันโอกาสนี้ทางคณะกรรมการยังได้จัดนำสลากกินแบ่งรัฐบาลใส่ซองสีแดงแจกให้กับผู้ที่ไปร่วมพิธีได้ร่วมทำบุญ200 บาทก็จะได้สลากกินแบ่งรัฐบาลกลับไปคนละ1ใบทุกรายรวมถึงยังมีบรรดาร่างทรงได้เดินทางไปร่วมพิธีในครั้งนี้ได้แสดงอิทธิฤทธิ์เพื่อเป็นการสักการะแก่เจ้าแม่ตะเคียนทองทั้งสองต้นด้วยเช่นกันและในโอกาสนี้ประชาชนที่ได้นำประทัดไปจุดถวายเจ้าแม่ตะเคียนทองพร้อมจุดธูปเพื่อเสี่ยงทายกับตัวเลขที่อยู่ในธูปรวมถึงประทัดที่นำไปจุดแล้วมีตัวเลขในธงก็ได้นำตัวเลขที่ได้นั้นกลับไปเสี่ยงโชคกันโดยเฉพาะสาวใหญ่รายหนึ่งที่ได้ไปร่วมพิธีรายหนึ่งได้นำซองสีแดงใส่สลากกินแบ่งรัฐบาลไปแจกจ่ายแก่ผู้ไปร่วมพิธีโดยเจ้าตัวยังบอกว่าตั้งแต่ที่ทางวัดนำต้นตะเคียนทั้งสองต้นขึ้นมาตนเองได้ไปขอเจ้าแม่ตะเคียนทองทั้งสองต้นนำกลับไปเสี่ยงโชคถูกติดต่อกันมา8งวดแล้วจึงได้มาร่วมพิธีบวงสรวงในครั้งนี้ด้วยการเสี่ยงโชคมีทั้งของประเทศไทยและต่างประเทศวันอังคารนี้จะมีการออกสลากพบชาวบ้านแห่ขอโชคตะเคียนทองคู่อายุกว่า200ปีกันคึกคักในช่วงกลางคืนก็จะมีการฉายภาพยนตร์ทุกคืนตั้งแต่มีการนำตะเคียนทั้งสองต้นขึ้นมาไม่ขาดเช่นกันและภายในวัดท่าล้อยังพบมีบรรดาผู้ค้าสลากรัฐบาลนำสลากไปตั้งจำหน่ายเป็นจำนวนมากมีราคาใบละ100บาท120บาทยังมีให้เห็น ร้อยโทอำนาจสมรูปหนึ่งในคณะกรรมการวัดแจ้งว่าการจัดพิธีครั้งนี้เนื่องจากได้ฤกษ์งามยามดีเพื่อเคลื่อนย้ายต้นตะเคียนให้ปลอดภัยกับผู้ไปสักการะเจ้าแม่พร้อมพิธีบวงสรวงเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชาวตำบลท่าล้อและทางวัดก็สร้างเป็นจุดไหว้สักการะบูชาโดยการทำอาคารครอบเจ้าแม่ตะเคียนทั้งสองไว้และจากการที่ตนเองได้ไปค้นในอินเทอร์เน็ตและพบว่าต้นตะเคียนทั้งสองต้นนี้มีความโตและใหญ่เป็นอันดับ 7 ของประเทศไทยจึงต้องทำการอนุรักษ์ไว้ได้สักการะบูชารวมถึงไว้ศึกษาและเชิญชวนประชาชนที่สนใจเกี่ยวกับโชคลาภก็เชิญชวนมาได้ที่วัดท่าล้อได้เลยตัวเลขอยู่ที่แต่ละท่านจะได้เป็นความโชคดีของแต่ละคน ส่วนเจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักษ์ได้กล่าวว่าเท่าที่ทราบว่าการนำต้นตะเคียนขึ้นจากน้ำแต่ละพื้นที่เคยทราบว่าจะพบอุปสรรคมากแต่ตะเคียนทั้งสองต้นนี้ไม่มีปัญหาเช่นนั้นเลยทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นหมดร่มเย็นและใช้เวลาไม่นานที่นำขึ้นมาบริเวณวัดแห่งนี้น่าจะคงเป็นที่เจ้าแม่ตะเคียนทั้งสองต้นนี้เขาอยากจะขึ้นตรงจุดนี้เพื่อให้ประชาชนได้สักการะบูชาก็เป็นได้ ส่วนสาวใหญ่ที่ฟันเงินล้านกับต้นตะเคียนสองต้นนี้กล่าวว่ามาวันแรกได้โชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนไปเป็นแสนแล้วก็ได้โชคติดต่อกันมาตลอดถึง8ครั้งแล้ววันนี้ก็มาขอโชคลาภอีกและมาร่วมพิธีกับทางวัดในการบวงสรวงเจ้าแม่ด้วย
ยังมีโอกาส วันนี้นะจ๊ะนะจ๊ะ เป็นเจ้าภาพ200 บาท รับซองอังเปาลอตเตอรี่ ซองแล้วล่ะ น่าจะหมด ข้างต้นสิบ
ที่ผ่านมา และประกอบกับวันนี้ได้ฤกษ์ดียามดี เรามาทำพิธีการบวงสรวงวันนี้ครับ เพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่ชาวตำบลท่าล้อทุกๆท่านครับ และบุคคลใกล้เคียงครับ
วัตถุประสงค์ในการทำวันนี้เราจะสร้างอะไรขึ้นครับ
วัตถุประสงค์เนี่ยนะครับที่จะสร้างต่อก็คือ1เป็นสถานที่สักการะบูชา ให้ประชาชนทั่วไปมาสักการะบูชา แล้วก็เป็นอาคารครอบเจ้าแม่ตะเคียน สองต้นนี้นะฮะ ที่ผมค้นหาในทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ทางข้อมูลว่าเจ้าแม่ตะเคียนสุวรรณกัลยาเนี่ยครับใหญ่เป็นอันดับ 7 ของประเทศไทยนะครับ ก็เลยเราก็ต้องทำการอนุรักษ์ ให้เป็น อาจจะเป็นจุดสักการะบูชามาเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภครับผม
มีอะไรฝากเชิญชวนพี่น้อง ชาวกาญจนบุรีแล้วก็คนที่ชอบตัวเลขบ้างครับ
ครับ
บางคน
ตอนนี้ ใกล้วันหวยออกพรุ่งนี้นะครับก็ฝาก พ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศนะครับมาขอโชคขอลาภที่นี่ได้เลยนะครับที่วัดท่าล้อนะครับ เลขแบบไหนอย่างไรท่านต้องมาขูดมาชมเอาเองนะครับถ้าเกิดกลางคืนก็ดีครับเลขได้ขังครับ
กลางคืนเราเตรียมสถานที่ไว้ให้แล้ว
ใช่ครับ
แม่ตะเคียนสองต้นนี้ขึ้นมา ด้วยเท่าที่เคยรู้มาการที่จะเอาแม่ตะเคียนขึ้นจากน้ำ ก็จะมีอุปสรรคอะไรต่ออะไรมากมายแต่ สองต้นนี้ เป็นอะไรที่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นร่มเย็นทั้งวัน แล้วใช้เวลาไม่นานก็สามารถที่จะนำขึ้นมาบนบริเวณวัดนี้ได้ ก็เป็นสิ่งที่ดี แก่การทำงาน ก็เปรียบเทียบเหมือนว่าทางเจ้าแม่เขาก็อยากจะขึ้นจากน้ำเพื่อที่จะให้ พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดกาญท่าล้อ ได้มาสักการะท่านได้ครับ
ในเลข
เจ้าหน้าที่
นะครับที่มาสักการะ
ก
เจ้าแม่ตะเคีย็น
มาในวันแรกนะคะ ก็ได้โชคได้ลาภกับ2ต้นนี้นะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นต้นพ่อสุวรรณและแม่กัลยานะคะ
อืม
ก็วันแรกก็ ประมาณแสนกว่าบาท
ครับ
แสนกว่าบาทค่ะ
เราทำพิธีอะไรครับวันนั้นที่เราถึง
มาไหว้เฉยๆค่ะ มาไหว้
เราก็อธิษฐานอะไรไหมครับ
ก็ขอค่ะ ขอว่าถ้ามีโชคมีลาภกับตรงนี้ หรือว่ามีโชคมีลาภอะไรกับตรงนี้ก็ขอให้ออกมา3ตัวตรงที่เราต้องการ แล้วมันก็ออกมาจริงๆค่ะ แล้วก็ยังออกมาจนถึงตอนนี้มา8วันแล้วค่ะ
อืม ถูกกี่ครั้งแล้วครับ
8ครั้งแล้วค่ะ
8 ครั้งแล้วนะครับ
3ตัวตลอดเลยค่ะ
แล้ววันนี้มาทำอะไรให้บ้างครับในพิธี
ตรงๆวันนี้เหรอคะ วันนี้ก็มาบวงสรวงนะคะ ที่วัดท่าล้อกาญจนบุรี แล้วก็มีผลไม้หลากหลาย แล้วก็ จุดธูปเลขอย่างว่าแหละค่ะ จุดธูปเลขเขาเพื่อเป็นแนวทางนะคะ
ครับ
เพื่อเป็นแนวทาง
ครับ
ลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันได้นะคะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็อยากจะฝากกับคนที่เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในตรงนี้นะคะ เชิญมาเที่ยววัดท่าล้อนะคะ มาชมต้นตะเคียน2ต้นนี้ แล้วก็มาขอโชคขอลาภได้นะคะ ปาฏิหาริย์มีจริงค่ะ มีจริงค่ะ
การแข่งขันฟุตบอลมังกรฟ้าลีกโซนตะวันตกสิงห์แม่น้ำแควสิงห์ระฆังทองกาญจนบุรี FC เปิดบ้านในนัดสุดท้ายพ่ายกับนักสู้เมืองนกชัยนาทยูไนเต็ดไป 1-3 สำหรับการแข่งขันฟุตบอลมังกรฟ้าลีกโซนตะวันตกในนัดสุดท้ายที่สนามกีฬาเทศบาลเมืองกาญจนบุรีเป็นการพบกันระหว่างสิงห์ระฆังทองกาญจนบุรี FC กับชัยนาทยูไนเต็ดโดยในเลกแรกเป็นทางสิงห์ระฆังทองที่บุกไปชนะมาก่อน 4-0 ซึ่งทางชัยนาทต้องการชนะในนัดนี้เพื่อเป็นการป้องกันการตกชั้นและทำให้อยู่ในศึกมังกรฟ้าลีกในฤดูกาลหน้า เริ่มเกมเป็นทางเยือนอย่างชัยนาทที่ได้ประตูออกนำไปก่อน 1-0 ตั้งแต่นาทีที่ 2 จากการทำประตูของธนพลเวชยาหลังจากที่เสียประตูไปแล้วทางเจ้าบ้านอย่างสิงห์ระฆังทองก็เปิดเกมบุกใส่ทางชัยนาทเพื่อต้องการประตูตีเสมอและในนาทีที่ 7 เป็นทางสิงห์ระฆังทองที่มาทำประตูตีเสมอเป็น 1-1 จากการทำประตูของณัฐพลศรีเสงี่ยม หลังจากที่ได้ประตูตีเสมอแล้วเป็นทางสิงห์ระฆังทองที่เปิดเกมรุกบุกใส่ทางชัยนาทอย่างต่อเนื่องเพื่อต้องการทำประตูขึ้นนำไปแต่ชัยนาทที่ต้องการชัยชนะในนัดนี้เพื่อความอยู่รอดในฤดูกาลหน้าก็เปิดเกมบุกแลกกับทางเจ้าบ้านแบบผลัดกันรุกผลัดกันรับแต่ในนาทีที่ 42 เป็นทางชัยนาทที่มาได้ลูกฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษเป็นทางสาธิตศรีอุทัยที่บรรจงปั่นลูกบอลข้ามแนวกำแพงของสิงห์ระฆังทองเข้าประตูไปอย่างสวยงามทำให้ชัยนาทขึ้นนำไป 2-1 จากที่โดนนำไปแล้วทางสิงห์ระฆังทองที่เดินหน้าบุกใส่ชัยนาทเพื่อทำประตูตีเสมอแต่เป็นทางชัยนาทที่อาศัยเน้นเกมรับแล้วหาจังหวะเกมตัดรุกของทางสิงห์ระฆังทองแล้วเปลี่ยนเป็นเกมสวนกลับและนาทีที่ 57 เป็นทางชัยนาทมาได้ประตูนำห่างเป็น 3-1 จากการทำประตูของธนพลเวชยาซึ่งจากที่ถูกนำห่างทางสิงห์ระฆังทองก็ยังไม่ถอดใจเดินหน้าทวงประตูคืนแต่แนวรับของชัยนาทที่นัดนี้ช่วยกันทำหน้าที่ได้ดีช่วยกันตัดเกมบุกของทางเจ้าบ้านไว้ได้ทั้งหมดครบ 90 นาทีเป็นทางสิงห์ระฆังทองกาญจนบุรี FC เปิดบ้านในนัดสุดท้ายพ่ายกับนักเตะชัยนาทยูไนเต็ด 1-3 ทำให้สิงห์ระฆังทองกาญจนบุรี FC จบฤดูกาลนี้ด้วยอันดับที่ 4 มี 31 แต้มและทางชัยนาทยูไนเต็ดรอดตกชั้น
จบการแข่งขันนะครับ ผล
ริวใช้ NT Value Max Fiber ให้ริวเรียนรู้ ให้ริวสนุก 600ทับ600 490 บาท คุ้มครบ สมัครเลย วันนี้ถึง 30 เมษายน 2565 โทร 1888 NT โทรคมนาคมแห่งชาติ
NT ให้คุณจ่ายบิลได้ง่ายๆ ผ่าน digital payment จ่ายด่วนผ่าน Quick Pay จ่ายง่ายผ่านแอปธนาคาร จ่ายสะดวกผ่าน NTE Service หรือสแกนจ่าย จ่ายบิล NT สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยทุกช่องทาง NT โทรคมนาคมแห่งชาติ
นิลคือสัญลักษณ์ของความรักอันเป็นนิรันดร์ นิลแท้คุณภาพดี ต้องผ่านการเจียระไนจากช่างฝีมือดี ผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง ศูนย์ฝึกวิชาชีพอนันตพลพลอยการ สนับสนุนโดยกรมพัฒนาชุมชน และกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จำหน่ายนิลแท้ เครื่องประดับ สินค้าคัดสรรโอท็อประดับ 5 ดาว ชนะเลิศระดับประเทศ ของฝากอันล้ำค่าจากเมืองกาญจนบุรี รับทำเนตรพระจากนิลแท้ทุกรุ่นทุกขนาด และยังจำหน่ายเห็ดโคนเมืองกาญ 1 ปีมีครั้งเดียว นิลแท้เนื้อดี คุณภาพดี ต้องนิลที่ร้านอนันตพลพลอยการ โทรศัพท์ 034 512 144 บริหารงานโดย คุณกิมไนท์สิริพฤกษา
ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
รักบ้านรักธานินปกป้องทานรัก